เอาแค่โฉมเดิมก่อน โคตรสวยเลย นึกว่าบ้านแบบคฤหาสน์แต่จริงมันคือโรงเรียนสอนธุรกิจที่ทันสมัยและไฮเทคที่สุดในประเทศตอนนี้เลยนะ และตอนนี้ New The Icon House ใหญ่กว่าเดิม ตกแต่งสวยงามกว่าเดิม แปลว่าตัวแทนจำหน่ายทุกๆคนสามารถมาใช้ที่นี่ได้ ไม่ว่าจะเป็นการเรียนรู้ ไม่ว่ามันจะเป็นการทำงาน หรือว่ามานั่งชิวๆยังได้เลย ผมกะว่าจะย้ายเสื่อผืนหมอนใบมาสิงสถิตอยู่ที่นี่ ระบบหนึ่งที่สามารถทำงานกับที่นี่ และเป็น partner กับที่นี่ได้อย่างมีประสิทธิภาพที่สุดก็คือ Dropship Fulfillment ครับ เป็นระบบหลังบ้านทำให้คุณไม่ต้องสต็อกสินค้าเอง ไม่ต้องส่งสินค้าเอง ไม่ต้องแพ็คสินค้าเองทำงานง่ายๆ ได้ผ่านโทรศัพท์มือถือเพียงแค่เครื่องเดียว นี่แหละครับออฟฟิศของคุณ แค่นี้เลยโคตรง่าย พร้อมจบครบที่สุดแล้ว ดี เฮ้ยเดือนนี้ล่าสุดเลยโปรโมชั่นนี้คือกำลังโคตรร้อนแรงเลย เดี๋ยวเราจะมีทริปไปหัวหิน ผมไปด้วยในทริปนี้3 วัน 2 คืนครับ ที่หัวหินก็เรียกว่าเต็มคราบเอาอย่างนี้ดีกว่า กินอยู่ฟรีสบายๆนะครับ แต่เท่าที่รู้ก่อนหน้านี้ก็มีโปรโมชั่นในทุกๆเดือนเลยโอ้โหมีโปรโมชั่นแจกรถประจำตำแหน่งของพวกเขาครับ ไม่ใช่แค่รถตู้เลย SLK ครับ ตอนนี้แจกไปแล้ว 20 กว่าคัน ภายในระยะเวลา 8 เดือน และเป้าหมายคือตอนนี้กะว่าจะแจกจนถึง 100 คันน่ะนอกจากนั้นยังมี Icon Reward ด้วย ก็คือสามารถสะสมคะแนน แล้วก็มาแลกของที่เราต้องการได้ ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์เนมต่างๆ นาฬิกา รถ คอนโด บ้านคือ เฮ้ย บ้าบอกอไผ่ไก่กุ๊กกุ๊กไปแล้ว และล่าสุดได้ข่าว เขามีแจกแหวนเพชรด้วยนะ เพชรน้ำรอยด้วยจ้ะ ตัวไหนฮอตสุดเหรอ นี่เลยล่าสุดบูมกลูต้าช็อตได้ข่าวว่าล่าสุดนี้เพิ่งได้รับรางวัล คุณเป็นใคร นี่ไง รางวัล Hello Beauty Award 2021 Editor Choice นี่ล่าสุดเลยครับ ฮอตมากตัวนี้ คืนด้วย เพราะผมรู้สึกว่าออนไลน์ยังไงก็มา และที่สำคัญมันมาแล้ว และมันจะคงอยู่ไปเรื่อยๆ ตอนนี้ครับโทรศัพท์มือถือแทบจะเป็นอวัยวะที่ 33 ของเราแล้วอ่ะ ทีนี้เราจะหาสตางค์เราจะทำธุรกิจกับมันยังไงเหนือสิ่งอื่นใดครับคุณจะต้องศึกษาข้อมูลให้ดีก่อน ว่าคุณกำลังทำกับบริษัทอะไร สินค้าที่คุณกำลังจะขายคือสินค้าอะไรได้คุณภาพหรือเปล่า ผมเชื่อว่าผลลัพธ์จะเกิดกับตัวคุณเองนะครับ โหบอสพอลนี่คือมีของสะสมก็คือเป็นนาฬิกาและกีตาร์ใช่ไหมอันนี้เล่นดนตรีไม่เป็นไงเพราะถ้าเล่นดนตรีเป็นร้องเพลงเป็นผมไม่เป็นพิธีกรหรอกครับนะครับส่วนนาฬิกาเนี่ยคือเป็นคนรักนาฬิกาเหมือนกันและผมเชื่อว่าบอสจะได้ดูคลิปนี้แน่ๆซูมไว้เลยจำพังพังพัง ผมขอ พูดขนาดนี้ถ้าผมเป็นพี่ ผมต้องให้
ให้นาฬิกา
จริงๆบอสพอลน่ารักมากนะคือจริงๆแล้วรู้สึกว่าเขาจะเป็นคนจริงจังเขาก็จริงจังแหละในเฉพาะเรื่องการทำงานแต่โดยปกติแล้วก็คือคนที่แบบใช้ชีวิตกันง่ายๆอะไรเงี้ยไม่คิดว่าเขาจะเข้าถึงได้ง่ายขนาดนี้นะครับก็เป็นคนน่ารักแล้วก็คนที่ทำงานกับเขาก็น่าจะมีความสุขทุกคน มีอะไรถามผมอีกไหม หมดแล้วนะ
ไม่มีละ
ถ้างั้นคลิปนี้หมดเวลาแล้วคงจะขอปิดคลิปแต่เพียงเท่านี้สำหรับคลิป Q&A ของกันกันตถาวรนะครับแต่ถ้าคุณมีคำถามอะไรอยากจะถามเกี่ยวกับเรื่องของบริษัทเกี่ยวกับเรื่องของตัวผมหรือแม้กระทั่งบอสพอลเอง คอมเมนต์ไว้เลย เดี๋ยวกันกันตถาวรจัดให้นะครับวันนี้ไว้เท่านี้